สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังซูเปอร์ฮีโร่สัญชาติอิตาลีเรื่อง They Call Me Jeeg ฮีโร่สาย dark หนังเมื่อปี 2015 นำแสดงโดยลูก้า มาริเนลลี่ อิลาเนีย พาสตอเรลลี่ และกราดิโอ ซันตามาเรีย ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชมและรับฟังกันได้เลยครับ ก่อนรับชมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามทางช่องทาง YouTube และ Facebook กันด้วยนะครับ หนังเริ่มต้นที่เอนโซ เขาเป็นหัวขโมยอาศัยอยู่ในกรุงโรม ในวันนี้เขาไปขโมยนาฬิกาข้อมือมาเรือนหนึ่ง และก็พลาดท่าโดนตำรวจไล่จับ เขาจึงวิ่งหนีหัวซุกหัวซุนจนไปถึงแม่น้ำ พอหันไปเห็นเรือจอดอยู่ เขาจึงสะเดาะกลอนเข้าไปหลบด้านใน แต่ตำรวจก็ยังคงตามมายังไม่ลดละ เขาจึงตัดสินใจลงไปหลบในแม่น้ำ ดังนั้นเมื่อเอนโซเห็นว่าตำรวจไปแล้วขณะจะขึ้นจากแม่น้ำ เขาก็ดันก้าวพลาดไปเหยียบถังจนแตกทำให้มีน้ำสีดำๆไหลออกมา และเขาก็จมลงไปในถังนั่น เขาตะเกียกตะกายอยู่พักใหญ่จนสามารถขึ้นมาจากแม่น้ำได้ จากนั้นก็วิ่งหนีไปโดยไม่รู้เลยว่าถังพวกนั้นบรรจุสารกัมมันตรังสีไว้ครับ เมื่อเอนโซกลับมาถึงห้องพัก เขาก็รู้สึกไม่ค่อยดีและไอออกมาตลอดเวลา แถมยังรู้สึกหนาวสั่นอีกด้วย ดังนั้นเขาจึงรีบไปนอนพักผ่อน รุ่งเช้า เมื่อเอนโซอาการดีขึ้น เขาก็ไปหาเพื่อนชื่อว่าเซอร์จิโอที่อยู่ตึกเดียวกัน แต่เขาก็พบว่าเพื่อนไม่อยู่ เขาจึงเดินทางไปหาเพื่อนที่แก๊งแทน พอได้เจอกับเพื่อนซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกแก๊งของยิปซี เขาก็รีบนำนาฬิกาข้อมือมาให้ตีราคาทว่าขณะจะกลับเพื่อนที่กำลังต้องการคนช่วยงานพอดี ก็เลยชวนเขาไปทำงานด้วยกัน ซึ่งก่อนที่เซอร์จิโอจะพาเอนโซไปทำงาน เพื่อนก็ขอแวะไปที่บ้านก่อนทำให้เอนโซได้เจอกับอาเล ลูกสาวของเพื่อน เลยได้รู้ว่าเธอสติไม่สมประกอบ และมีนิสัยชอบดูอนิเมะเรื่องจีกหุ่นเหล็กเทพิทักษ์มาก ระหว่างขับรถไปทำงาน เพื่อนก็สังเกตเห็นว่าเอนโซดูจะกังวล ก็เลยหัวเราะออกมาพร้อมกับบอกว่า ไม่ต้องกังวลไป มันก็แค่งานง่ายๆเท่านั้นเอง เมื่อไปถึงสนามบิน เพื่อนก็รับคนขึ้นมา2 คน จากนั้นก็พาไปยังตึกร้าง แล้วก็ค่อยๆพยุง2 คนนั้นไปยังชั้นบน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็ดูจะอาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก แต่เพื่อนก็ไม่สนใจ พอมาถึงชั้นบนแล้ว เพื่อนก็เตรียมยาถ่ายให้2 คนนั้นกิน เพื่อให้มันถ่ายท้องเอาถุงยาเสพติดออกมา โดยเอนโซมีหน้าที่คอยทำความสะอาดถุงพวกนั้นทว่าอยู่ดีๆ หนึ่งใน2 คนนั้นก็ชักและตายไป ซึ่งคาดว่าถุงยาคงจะแตกในท้องทำให้คนที่เหลือตกใจ และก็โกรธเพื่อนมากที่ไม่ยอมพาไปส่งโรงพยาบาลก่อน ซึ่งพอมันเห็นเพื่อนเผลอ มันก็เลยไปแย่งปืนของเพื่อนและยิงเพื่อนทันที เพื่อนที่ยังพอจะได้สติอยู่จึงเข้าไปอัดมันจนล้มลง แต่ก่อนที่มันจะสิ้นใจ มันก็ได้ยิงไปถูกเอนโซที่กำลังยืนตกตะลึงตกจากตึกไปด้วย เวลาผ่านไปพักใหญ่เอนโซก็ได้สติขึ้นมาและพอจำได้ว่าถูกยิงตกจากตึกเขาที่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีก็เลยวิ่งกลับไปที่ห้องพักครับด้านยิปซีหัวหน้าแก๊งมันมาร้องเพลงฉลองวันเกิดให้กับนันเซียหัวหน้าของอีกแก๊งที่มันคบค้าจะค้ายาด้วย พอมันร้องจบลูกน้องก็มาแจ้งว่าเซอร์จิโอหายไปพร้อมกับยาทำให้มันตกใจและก็ต้องตกใจมากยิ่งขึ้นเมื่อนันเซียถามถึงยาว่าได้รับแล้วใช่ไหม ด้านเอนโซขณะเดินขึ้นไปยังห้องพักพออเลเห็นเขาก็ถามถึงเพื่อนหรือพ่อของเธอแต่เขาก็ไม่ยอมตอบและเข้าห้องไป เมื่อเข้ามาในห้องเอนโซก็มาดูแผลที่ถูกยิงแต่เขาก็ไม่รู้สึกเจ็บปวดเลย ขณะเอนโซนั่งกินโยเกิร์ตของโปรดเขาก็พบว่าอเลยังอยู่หน้าห้องและเคาะห้องถามถึงพ่อไม่หยุดเขารำคาญมากก็เลยไปชกประตูบอกให้เธอหยุดแต่ก็ต้องตกใจเมื่อได้เห็นว่าตัวเองชกประตูพังเขาจึงไปลองกับอุปกรณ์ต่างๆภายในบ้านและพอรู้ว่าตัวเองมีพละกำลังมหาศาลเขาก็เหมือนจะคิดอะไรได้บางอย่างจากนั้นเขาก็ไปขโมยตู้ ATM โดยยกมาทั้งตู้แถมรุ่งเช้าหลังจากซื้อข้าวของมาเติมจนเต็มตู้เย็นเขาก็พบว่าบาดแผลที่ถูกยิงนั้นหายไปแล้ว ด้านอเล ยิปซีกับพรรคพวกได้มาถามเธอว่าพ่อกับยาของมันอยู่ที่ไหนแต่เธอที่สติไม่ดีเลยพูดจากับพวกมันไม่รู้เรื่องซึ่งเอนโซที่ออกมาจากห้องก็เห็นเหตุการณ์นี้เข้าพอดีแต่ก็ทำทีเดินผ่านไปโดยไม่สนใจเธอด้านยิปซีมันให้อเลเปิดห้องให้กับพวกมันเพื่อที่จะหาว่ายาอยู่ที่ไหนแต่พอเธอเห็นว่าพวกมันจับเครื่องเล่นวิดีโอตัวโปรดเธอก็ตกใจสะบัดหนีจนเผลอไปข่วนหน้ายิปซีมันโมโหมากจึงเล่นงานเธอกลับทันใดนั้นเองเอนโซที่ปิดหน้าปิดตาก็กระโจนเข้ามาทางหน้าต่างแล้วก็ตรงเข้าไปจัดการกับพวกมันเพื่อช่วยเธอซึ่งสุดท้ายก็อาจและไล่พวกมันไปได้หมดยกเว้นยิปซีเพราะมันจับอเลเป็นตัวประกันและพอมันเห็นท่าไม่ดีมันก็เอามีดไปเฉาะขาของเขาก่อนที่จะหนีไป ด้านเอนโซเขาเจ็บปวดมากและพบว่าตัวเองนิ้วขาดจึงเก็บนิ้วแล้วก็จะออกไป แต่พอเห็นเธออยู่คนเดียวและเกรงว่าจะถูกทำร้ายอีกก็เลยพาเธอกลับมาที่ห้องของเขาส่วนอเลพอเธอเห็นหน้าเอนโซและรู้ว่าเขาแข็งแรงเธอก็คิดว่าเขาคือมนุษย์เหล็กไหลฮิโรชิชิบะในการ์ตูนเรื่องสตีลจีกหุ่นเหล็กเทพิทักษ์และพอรู้ว่าเขาเป็นคนขโมยตู้ ATM เธอก็สั่งสอนเขาว่าฮีโร่จะมาเป็นขโมยไม่ได้ต้องออกไปช่วยมนุษยชาติต่างหากแต่เขาก็ปฏิเสธที่จะทำและก็ง่วนอยู่กับการต่อนิ้วเท้าซึ่งเธอก็ยังคงบ่นเขาไม่เลิกเขาก็เลยให้เธอกินโยเกิร์ตพร้อมกับไล่ให้ไปนอนได้แล้วครับ ส่วนเอนโซเขานอนไม่หลับเพราะไม่เคยนอนห้องเดียวกับผู้หญิงมาก่อนเขาเลยลุกขึ้นไปจะสูบบุหรี่แล้วก็พบกับกล่องแว่นของเซอร์จิโอซึ่งในนั้นก็มีแผนที่อยู่ด้วย รุ่งเช้าเอนโซตื่นขึ้นมาเพราะอเลมาเปิดหนังโป๊ของเขาดูเขาเลยบอกเธอว่าห้ามยุ่งกับของของเขาอีกสักพักก็ไปเปิดดูแผลแล้วก็พบว่านิ้วเท้าต่อกันไม่ติดนั่นจึงทำให้เขาเซ็งมากจากนั้นก็พาเธอไปศูนย์ดูแลผู้ป่วยเพราะเขาคิดว่าคงจะเลี้ยงดูเธอไม่ได้ครับด้านยิปซีขณะมารอลูกน้องสอบถามเส้นทางรถขนเงินมันก็เห็นคลิปที่เอนโซไปขโมยตู้ ATM ซึ่งมันก็เดาว่าน่าจะเป็นคนเดียวกับที่อัดพวกมันพอมันกลับมาถึงที่กบดานลูกน้องของลันเซียก็มาหาและเร่งให้มันคืนยาหรือเงินมาสักทีทำให้มันโมโหมากส่วนเอนโซเขามานั่งพิจารณาใบแผนที่ของเซอร์จิโอจนพบว่ามันเป็นเส้นทางของรถขนเงิน เมื่อถึงเวลาที่รถขนเงินกำลังมาพวกยิปซีก็เตรียมพร้อมที่จะปล้นแต่พวกมันก็พบว่าเอนโซได้มาปล้นดักหน้าพวกมันโดยใช้หินแถวๆนั้นโยนใส่รถขนเงินซึ่งพอเห็นว่ารถหยุดเอนโซก็เข้าไปหยิบเงินในรถทันทีทำให้ยิปซีโมโหเลยสาดกระสุนใส่เขาแต่ระยะทางมันก็ไกลมากจึงยิงไม่โดนเอนโซเห็นอย่างนั้นจึงรีบหลบหนีไปส่วนยิปซีนั้นลูกน้องก็ลากมันหลบหนีก่อนที่รถตำรวจจะมาถึงครับ ด้านเอนโซเมื่อได้เงินมาจำนวนมากเขาก็นำเงินไปซื้อโยเกิร์ตของโปรดกับโปรเจคเตอร์เพื่อมาดูหนัง Steal Jeeg ขณะเขากำลังจะดูนั้นจู่ๆก็มีคนมากดกริ่งหน้าห้องซึ่งพอเปิดประตูเขาก็พบกับตำรวจสองนายทำให้เขาตกใจมากสักพักก็โล่งใจเมื่อได้รู้ว่าที่ตำรวจมานั้นเพราะไปเจออเลที่หนีมาจากศูนย์ดูแลผู้ป่วยดังนั้นเขาเลยรีบพาอเลเข้าห้องก่อนที่ตำรวจจะสงสัย ซึ่งพอเธอเข้ามาในห้องและเห็นว่าเขากำลังจะดูหนัง Steal Jeeg เธอก็ขอเขาดูด้วย ซึ่งระหว่างดูเธอก็เผลอไปจับมือเขาทำให้เขาเกิดอารมณ์แต่พอเธอรู้ว่าเขาจะมีอะไรอะไรกับเธอเธอก็หวาดกลัวขึ้นมาและเรียกแทนเขาว่ารัฐมนตรีอย่าทำอะไรเธอเลยซ้ำๆเขาตกใจมากเลยรีบเข้าไปปลอบเธอ วันรุ่งขึ้นเอนโซได้พาอเลไปสวนสนุกเพื่อเป็นการไถ่โทษเธอจะได้ผ่อนคลายและลืมเรื่องร้ายๆไปซึ่งนั่นก็ทำให้เธอลืมสิ่งไม่ดีไปได้จริงๆสักพักเขาก็เลยพาเธอไปเดินเที่ยวห้างจนเธอไปเจอกับชุดเจ้าหญิงเธอดีใจมากจึงขอร้องให้เขาซื้อให้เธอและพอเขาตอบตกลงเธอก็ไปลองเสื้อในห้องและก็เรียกให้เขาเข้ามาดูแต่พอเธอจูบขอบคุณเขาเขาก็อดใจไม่ไหวและมีอะไรอะไรกับเธอจนได้ ขณะเดินออกมาจากห้างเขาก็รู้สึกโกรธตัวเองส่วนเธอก็โกรธเขาเช่นกันเธอจึงบ่นเขายกใหญ่ว่าเขาไม่ควรทำแบบนี้กับเธอบลาบลาบลาจนเอนโซเผลอพูดไปว่าเซอร์จิโอหรือพ่อของเธอตายไปแล้วเธอเสียใจมากที่เขาไม่ยอมช่วยพ่อก็เลยเดินหนีไป เอนโซที่เห็นเธอไปนั่งรถรางก็เลยทำให้รถหยุดโดยยกรถออกจากรางแล้วก็ไปง้อเธอรวมทั้งขอโทษในสิ่งที่ทำไม่ดีกับเธอด้วย ซึ่งเธอก็ยอมยกโทษให้กับเขาสักพักเขาเลยได้รู้ตัวว่าคนรอบๆได้ถ่ายคลิปของเขาเอาไว้หมดแล้วทันใดนั้นก็เกิดระเบิดขึ้นเอนโซเลยใช้โอกาสนั้นหนีไป ด้านยิปซีเนื่องจากไม่มีเงินหรือยาไปคืนนันเซียมันก็เลยมายืมเงินจากเพื่อนที่ปล่อยเงินกู้ทันทีที่มันรับเงินนันเซียกับพรรคพวกก็โผล่มายิงเพื่อนและลากมันลงมาจากรถ มันตกใจมากเลยพยายามบอกว่ามันมีเงินมาคืนแล้วแต่เจ้าพวกนั้นก็ยังไม่หยุดและจับมันมัดมือนำน้ำมันมาราดเอาไข่ยัดปากพร้อมกับบอกว่าที่ทำเนื่องจากมันไม่ยอมเคารพพวกนันเซียแล้วนันเซียก็จุดไฟแช็กทันที ทว่าพอหล่อนเห็นมันร้องไห้หล่อนก็หัวเราะออกมาเพราะที่ทำไปก็แค่ล้อเล่นเท่านั้นแต่แล้วเพื่อนก็ลุกขึ้นมาและยิงพวกนันเซียล้มลงไปทีละคนทีละคนนันเซียตกใจมากเลยรีบถอยหนียิปซีตั้งสติได้จึงช่วยเพื่อนยิงพวกนันเซียแต่สุดท้ายนันเซียก็หลบหนีไปได้ทำให้มันโมโหที่นันเซียรอดไปได้เลยหันไปยิงเพื่อนล้มลงไปด้วยอีกคนส่วนเอนโซเขาพาอาเลมาดูศพของพ่อหรือเซอร์จิโอซึ่งเธอก็ก้มลงไปจูบพ่อพร้อมกับบอกว่าลาก่อนท่านรัฐมนตรีครับ ด้านยิปซีเมื่อมันกลับมาถึงที่กบดานมันก็พบว่าลูกน้องในแก๊งได้ถูกนันเซียจัดการไปเกือบหมดสักพักมันก็หันไปเห็นข่าวในทีวีรายงานเรื่องเอนโซเลยได้รู้ว่าโจรที่ขโมยตู้ ATM กับอัดพวกมันก็คือเอนโซนั่นเองแล้วมันก็หันไปเห็นว่ายังเหลือลูกน้องอยู่อีกหนึ่งคนมันเลยคิดแผนการอะไรได้บางอย่าง ด้านเอนโซเขากลับมาที่ห้องพักเพื่อหยิบเงินและชวนอเลนั่งรถมอเตอร์ไซค์หนีไปด้วยกันเพราะตอนนี้ทุกคนรู้ความจริงหมดแล้วว่าเขาเป็นใครโดยไม่รู้ตัวเลยว่ายิปซีได้สะกดรอยตามเขาอยู่ ขณะเอนโซกับอเลแวะพักยังโรงแรมแห่งหนึ่งเขาก็พบว่ามีคนโทรมาหาแต่ก็ไม่มีเสียงพูดอะไรทันใดนั้นยิปซีก็เปิดประตูและใช้ปืนยิงยาสลบใส่เขานั่นเลยทำให้เขารู้สึกเบลอๆและสลบไป เมื่อเอนโซได้สติเขาก็พบว่ายิปซีได้ใช้เทปมัดตัวเขาไว้จนกระดิกกระเดี้ยตัวไม่ได้ ส่วนอเลนั้นก็ถูกจับมัดไว้และอยู่ในรถตู้กับลูกน้องของยิปซี จากนั้นยิปซีก็คาดคั้นให้เขาบอกถึงที่มาของพลังว่าเขาได้มันมาได้ยังไงแต่เขาก็ไม่ยอมบอกทำให้มันโมโหมากแล้วก็พล่ามไปเรื่อยถึงผลงานของมันว่ามันเคยร่วมมือกับนันเซียระเบิดปั่นป่วนเมืองมาแล้วและคราวนี้มันจะระเบิดสนามฟุตบอลตอนคนเยอะๆอีกด้วยแต่จนแล้วจนรอดเอนโซก็ไม่ยอมบอกมันเลยสั่งให้ลูกน้องทรมานอเลสุดท้ายเอนโซก็ยอมบอกมัน ต่อมาเอนโซก็พายิปซีไปที่แม่น้ำและบอกที่มาของพลังแต่มันก็ระแวงว่าเอนโซจะหลอกมันมันเลยสั่งให้เขาไปนำถังพวกนั้นขึ้นมาแทนส่วนอเลจังหวะที่ลูกน้องจะมาข่มขืนเธอเธอก็ใช้เข็มถัก knitting แทงคอมันซึ่งก็โดนเส้นเลือดใหญ่พอดีลูกน้องจึงล้มฟุบลงไป ส่วนยิปซีพอมันรู้ว่าลูกน้องขาดการติดต่อมันก็ตกใจและสั่งให้เอนโซรีบนำถังขึ้นมาเร็วๆทันใดนั้นนันเซียกับพรรคพวกก็ขับรถเข้ามาพอยิปซีเห็นจึงวิ่งหนีซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกับที่อเลหนีมาจากรถตู้ที่ถูกขังได้และกำลังจะวิ่งมาหาเอนโซ ยิปซีเห็นดังนั้นจึงไปคว้าเธอเป็นตัวประกันแต่พวกนันเซียก็ไม่สนใจและก็นำยิงใส่มันเอนโซเห็นท่าไม่ดีเลยรีบวิ่งไปปกป้องเธอส่วนยิปซีที่ถูกยิงมันกระเสือกกระสนไปที่แม่น้ำแต่นันเซียที่แค้นมากจึงได้นำไฟมาเผามันทำให้มันเจ็บปวดมากแล้วก็ตกน้ำไป ด้านเอนโซเขาพบว่าตัวเองมาช่วยอเลไว้ได้ไม่ทันเพราะเธอถูกยิงไปหลายนัด และพอเธอตายไปก็ทำให้เขาเสียใจมาก รุ่งเช้าที่แม่น้ำแห่งเดิมยิปซีที่ยังไม่ตายก็ค่อยๆขึ้นมาจากน้ำแล้วก็กลับไปแต่งหน้าแต่งตาเพราะมันถูกไฟคลอกไปหลายส่วนซึ่งในตอนนี้มันก็มีพลังเหมือนกับเอนโซแล้วครับเวลาต่อมายิปซีก็บุกไปที่รังของนันเซียทำให้หล่อนตกใจที่มันยังไม่ตายจากนั้นยิปซีก็ตั้งกล้องอัดวิดีโอเอาไว้เปิดเพลงแล้วก็ตรงเข้าไปจัดการกับพวกมันได้โดยง่ายซึ่งพอเหลือแต่นันเซียมันก็ชวนหล่อนมาเต้นรำพร้อมๆกับกอดรัดหล่อนจนขาดใจตาย หลังจากแก้แค้นสำเร็จมันก็ไปสำรวจบ้านของนันเซียซึ่งพอไปเจอกับระเบิดมันก็แสยะยิ้มออกมาทันที ด้านเอนโซหลังจากอเลเสียไปเขาก็หมดอาลัยตายอยากและเดินตรงไปเรื่อยๆโดยไม่สนใจสิ่งรอบข้างจนตำรวจลาดตระเวนขับรถผ่านมาเจอเขาเข้าพอดีก็เลยถอยรถไปดูเขาอีกทีเพื่อความแน่ใจ ทำให้รถอีกคันมองไม่เห็นและหักหลบจนรถพลิกคว่ำตำรวจเห็นอย่างนั้นจึงรีบไปช่วยเหลือคนขับแต่คนขับก็บอกว่าลูกสาวของเธอติดอยู่ในรถ เอนโซที่เห็นเหตุการณ์นั้นเข้าและเห็นว่ารถกำลังจะระเบิดเลยรีบวิ่งไปช่วยเด็กซึ่งก็ช่วยเด็กได้ก่อนรถระเบิดแบบฉิวเฉียดและเมื่อแม่ของเด็กมากอดขอบคุณเขาเขาก็นึกถึงคำพูดของอเลว่าถ้ามีพลังก็ให้นำไปช่วยเหลือคนอื่นบวกกับสายตาชื่นชมของคนรอบข้างก็เลยทำให้เขารู้สึกแปลกๆและเปลี่ยนไป ทันใดนั้นเขาก็หันไปเห็นคลิปที่ยิปซีถล่มแก๊งนันเซียออกข่าวพอดีซึ่งท้ายคลิปนั้นมันก็ประกาศว่าจะวางระเบิดครั้งใหญ่ เอนโซตกใจมากแล้วก็หันไปเห็นธงกองเชียร์ฟุตบอลสโมสรโรม่าเลยนึกขึ้นมาได้ว่ามันจะไประเบิดสนามฟุตบอลดังนั้นเขาเลยไปขอยืมรถมอเตอร์ไซค์ของเด็กหนุ่มคนหนึ่งโดยบอกว่าจะขี่ไปที่สนามแข่งซึ่งเด็กหนุ่มก็งงมากว่าเขาเป็นใครเขาเลยตอบไปว่าเขาชื่อฮิโรชิชิบะซึ่งนั่นก็เป็นชื่อพระเอกของอนิเมะเรื่อง Steel Jeeg ที่อเลชื่นชอบครับ เมื่อเอนโซไปถึงสนามแข่งขันรอบนอกเขาก็พบเข้ากับยิปซีที่ขโมยรถพยาบาลเข้ามาในสนามพอดี เขาจึงตรงเข้าไปจัดการมันแต่ก็ต้องตกใจเมื่อพบว่ามันมีพละกำลังเท่ากันดังนั้นจึงทำอะไรกันไม่ได้หลังจากอัดกันอยู่พักใหญ่มันก็ทำรีโมทระเบิดตกเขาจึงจะวิ่งไปหยิบแต่มันก็หยิบได้ก่อนแล้วก็วิ่งหนีเข้าสนามไปโดยทั้งคู่ไม่รู้ตัวเลยว่าตำรวจดูแลความเรียบร้อยในสนามได้เห็นทั้งคู่แล้วจากกล้องวงจรปิด เมื่อเอนโซตามยิปซีเข้าไปได้ในสนามเขาก็หันไปเห็นว่ามันได้กระโดดหนีออกไปด้านนอกเขาจึงกระโดดตามมันลงไป และก็วิ่งตามมันจนไปพบกับระเบิดที่มันตั้งเวลาไว้อยู่ในรถพยาบาลเขาจึงตัดสินใจใช้วิชาขโมยที่ติดตัวมาสตาร์ทรถและขับหนีไปให้พ้นแหล่งชุมชนทว่าระหว่างขับหนีก็มีเจ้าหน้าที่มาขวางไว้เขาเลยเข็นรถไปทางเจ้าหน้าที่เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจส่วนตัวเขานั้นก็อุ้มระเบิดและวิ่งหนีออกไปอีกทาง ด้านเอนโซเขาวางแผนว่าจะนำระเบิดไปทิ้งลงแม่น้ำแต่คนก็เดินขวางทางเยอะมากเขาจึงตัดสินใจจะโยนระเบิดข้ามผู้คนลงไปที่แม่น้ำแทนแต่ขณะโยนยิปซีก็เข้ามาขัดขวางซึ่งเขาก็พลาดท่าให้กับมัน มันเลยไปเร่งเวลาให้ระเบิดภายใน15วินาทีเอนโซเห็นดังนั้นก็เลยพุ่งเข้าไปกอดมันและกระโดดลงไปจากสะพานพร้อมๆกันจากนั้นก็เกิดระเบิดอย่างรุนแรงจนหัวของยิปซีกระเด็นขึ้นมาบนสะพานส่วนเอนโซนั้นแม้จะได้ร่างของยิปซีบังไว้ส่วนหนึ่งแต่จากแรงระเบิดก็ทำให้ร่างของเขาค่อยๆจมลง หลังจากเหตุการณ์วุ่นวายจบลงนักข่าวก็ได้บรรยายถึงเอนโซว่าเขามีพละกำลังกล้าหาญเขาเลือกที่จะทำความดีเสียสละเพื่อช่วยคนอื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนการปรากฏตัวของซูเปอร์ฮีโร่อย่างเขาทำให้ประชาชนมีความหวังในสังคมที่กำลังเสื่อมสลายแต่เสียดายที่เขาได้จากเราไป และภาพก็ตัดไปที่เอนโซยังมีชีวิตอยู่เขาได้สวมหน้ากากที่อเลถักให้และตัดสินใจว่าทางชีวิตนี้เขาจะอุทิศตนเพื่อช่วยเหลือคนอื่นๆครับสรุปนะครับก็เป็นเรื่องราวของหัวขโมยกระจอกกระจอกชื่อว่าเอนโซ วันหนึ่งเขาได้หลบหนีตำรวจจนตกลงไปในถังสารเคมีแล้วก็ได้กลายเป็นมนุษย์จอมพลังเขาจึงนำพลังไปใช้ในทางที่ผิดจนอเลก้าวเดินเข้ามาในชีวิตและค่อยๆเปลี่ยนความคิดของเขาสุดท้ายเมื่ออเลเสียไปเพราะเหตุการณ์ทะเลาะกันระหว่างแก๊งและได้มีตัวร้ายที่มีพลังเท่ากับเขาโผล่ขึ้นมาเขาจึงทำทุกวิถีทางที่จะปกป้องโลกใบนี้เหมือนกับที่อเลเคยสอนเขาเอาไว้ครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง They Call Me Jeeg ใครที่ชื่นชอบหนังแนวนี้อยากฟังเรื่องไหนก็แนะนำกันมาได้นะครับ หนังได้คะแนนจาก IMDb 7.0 คะแนนและได้ 75% จากเว็บ Rotten Tomato เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตามและอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ